สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจมส์เพียร์ระบุนะครับว่าการเซ็นสัญญากับจอร์จี้มามาร์คดาชิลีผู้รักษาประตูจากมาเลเซียนั้นเป็นการวางแผนระยะยาวของลิเวอร์พูลนะครับไม่ใช่การกดดันให้อาลีซงเบเกอร์ย้ายออกจากทีมเร็วๆนี้โดยเจมส์เพียร์นะครับได้เขียนในคอลัมน์ของตัวเองนะครับระบุว่าการเซ็นสัญญาของจอร์จี้มามาร์คดาชิลีผู้รักษาประตูจากไอ้ค้างคาวบาเลนเซียนั้นไม่ใช่เป็นการกดดันให้อาลีซงเบเกอร์ย้ายออกจากทีมเร็วๆนี้นี่เป็นการเซ็นสัญญากับมามาร์คดาชิลีสะท้อนถึงวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ของลิเวอร์พูลมากกว่านะครับกับการส่งสัญญาณว่าอาลีซงเบเกอร์กำลังจะจากไปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าลิเวอร์พูลเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่ไม่อาจปล่อยผ่านไปได้ในการเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูที่มีพรสวรรค์สูงและเมื่อพวกเขาพบกับนักเตะที่ใช่ในตำแหน่งที่ต้องการพวกเขาก็พร้อมที่จะลงมือในทันทีมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลนะครับประสบความสำเร็จในการคว้าตัวผู้รักษาประตูในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้โดยลิเวอร์พูลจะปล่อยมามาร์คดาชิลีให้กับบอร์นมัธยืมตัวไปใช้งานจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะฮะก่อนที่จะกลับมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในที่สุดนะครับก็ยืนยันอีกครั้งนะเจมส์เพียร์สบอกว่านี่คือการซื้อแห่งอนาคตนะครับอะไรก็ไม่แน่นอนนะจ๊ะ เจมส์เพียร์สนักข่าวคนดังจากเดอะแอตแลนติกก็มองว่าลิเวอร์พูลยังไม่ปิดประตูการคว้ากองกลางตัวรับคนใหม่นะครับแม้พลาดเป้าหมายตัวหลักอย่างมาตินซูเบเมดี้ไปแล้ว เจมส์เพียร์สเปิดเผยว่าตอนนี้นะตลาดการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลยังไม่ปิดและจากที่ผมได้ยินมาลิเวอร์พูลยังคงพยายามหากองกลางตัวรับคนใหม่เข้ามาเสริมทัพอยู่ โอกาสที่จะได้นักเตะใหม่ในตำแหน่งนี้ก็ยังคงมีอยู่นะครับ ถ้ามองเห็นโอกาสที่ใช่พวกเขาก็พร้อมที่จะเดินหน้าคว้าตัวในทันที ตอนนี้ต้องรอดูกันว่าช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของตลาดการซื้อขายนักเตะจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างจากสถานการณ์ปัจจุบันลิเวอร์พูลยังคงมองหาตัวเลือกในตำแหน่งกองกลางตัวรับอย่างต่อเนื่องแม้จะพลาดคว้าตัวซูบิเมดี้ไปแล้วก็ตามซึ่งแฟนๆหงแดงก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วทีมรักของพวกเราจะได้นักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพก่อนตลาดปิดหรือไม่นะฮะแต่เจมส์เพียร์สบอกว่ายังไม่ปิดตลาดนะครับก็เปิดรับอยู่แต่ก็คงจะยาก เคลเลเฮอร์มั่นใจหงแดงโมเมนตัมสวยพร้อมวัดหมาขาวอิปสวิชทาวน์ เควินเคลเลเฮอร์นะครับในด่านของลิเวอร์พูลโหมโรงก่อนเกมพรีเมียร์อังกฤษฤดูกาลใหม่เยือนอิปสวิชทาวน์ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ว่าทีมพร้อมแล้วละครับสำหรับเขียนบทบัตรใหม่ภายใต้เฮดโค้ชอาร์เนอร์สล็อตทั้งเชื่อจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับจากพอร์ตแมนโรดเพราะทิศทางเป็นบวกระหว่างปีซีซั่น หงส์แดงนะครับแพ้แค่เปรสตันนอร์ทเอนด์ หนึ่งศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องแบบปิดยุคบอสใหม่สล็อตแต่จากนั้นก็ผลงานน่าพอใจทั้งปราบเรอัลเบติสอาร์เซนอลแมนยูเซบียาและเสมอลาสพามัสในเกมสุดท้าย ปรัชญาวิธีการเล่นของกุนซือชาวฮอลแลนด์ที่ถูกติดตั้งขึ้นเคเลเฮอร์มองว่ามันกำลังจะแสดงศักยภาพและยิ่งนานวันขึ้นก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเผลอๆไม่เท่าไหร่ฤดูกาลใหม่ก็จะมาถึงเราผ่าน pre-season ที่ดี เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจหลังกลับจากสหรัฐด้วยผลการแข่งขันที่ดีจากนั้นก็ได้เห็นพวกพ้องซึ่งหายหน้าหายตาไปนานเสร็จสิ้นภารกิจทัวร์นาเมนต์แมตช์ทีมชาติเข้ามาสมทบ การได้พวกเขากลับมาก็ส่งเสริมขวัญและกำลังใจเช่นเดียวกัน เคลเฮอร์เปิดปากผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูล นับจากขุมกำลังที่พร้อมหน้าพร้อมตาเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ซ้อมกันหนักขึ้นเต็มเปี่ยมด้วยความมั่นใจและพร้อมเลย พูดถึงฤดูกาลก่อนเราเกือบได้เบียดแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษจนสุดทางนี่คงเป็นลีกที่ตัดสินด้วยรายละเอียดปลีกย่อยมากที่สุดดังนั้นคิดว่าก็ต้องทำการบ้านเพื่อต่อยอดประตูบางลูกที่เสียโอกาสบางครั้งที่ควรเป็นประตูและผลการแข่งขันนัดไหนที่สามารถทำได้ดีกว่าเดิม ทางเฮดโค้ชก็เร่งเร้าสร้างผลงานมาตรฐานสูง เล่นให้ดีทุกเกมและเก็บผลการแข่งขันให้ได้เพราะจะดีจะชั่วมันวัดด้วยความต่างเพียงเล็กน้อยอย่างที่เราเห็นอาร์เซนอลและแมนซิตี้พวกเขาแทบไม่ทำแต้มหล่นเลยดังนั้นหากอยากไปอยู่ในจุดนั้นด้วยก็ต้องมีมาตรฐานเดียวกันกับพวกเขา พลาดอีกแล้วเจมี่ก็รับลิเวอร์พูลดูไม่ดีเลยหลังชวดซูเบเมนดี้ มันดูไม่ดีเท่าไหร่เจมี่กาลาเกอร์นะครับระบุมันดูไม่ดีเท่าไหร่ที่ลิเวอร์พูลชวดคว้าตัวมาตินซูเบเมนดี้หลังจากหงส์แดงพยายามเสริมทัพในตำแหน่งนี้มานานแต่ยังไม่สมหวังสักกะที เจมี่กาลาเกอร์นะครับอดีตกองหลังคนดังของลิเวอร์พูลยอมรับว่าการที่หงส์แดงพลาดตัวมาตินซูเบเมนดี้มันทำให้ทีมนั้นดูไม่ดีเท่าไหร่นักช่วงหลายวันที่มันมาลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวกับซูเบเมนดี้อย่างหนักและตอนแรกกระแสข่าวก็เทไปในทิศทางที่ว่าการย้ายทีมจะเกิดขึ้นแล้วแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็เลือกอยู่กับเรอัลโซเซดัดต่อไป เจมี่กาลาเกอร์กล่าวว่ามันซับซ้อนนิดหน่อยแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ลิเวอร์พูลจะแก้ปัญหาได้ง่ายๆพูดกันตามตรงเลยนะเรื่องนี้มันทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่กับลิเวอร์พูลเลย พวกเขาตามล่าตัวกองกลางตัวรับรายนี้ซึ่งเป็นกองกลางตัวรับที่มีสไตล์แตกต่างจากที่เจอร์เก้นคล็อปเคยชอบเพราะว่าเขาเจอร์เก้นคล็อปเคยดึงนักเตะอย่างฟาบิโญมาร่วมทีมส่วนคนนี้ซูเบเมนดี้มีเทคนิคที่ดีมากกว่า การไม่สามารถปิดดีลแรกให้กับผู้จัดการทีมคนใหม่ได้นั้นมันดูไม่ดีเลยนะแถมมันยังเป็นตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลมองหาอยู่ด้วยที่จริงพวกเขาอาจจะเล็งเสริมทัพในตำแหน่งนี้มาสามฤดูกาลแล้วด้วยซ้ำพวกเขาเคยพยายามซื้อเซอร์อาร์มานี่แต่รายนั้นไปเรอัลมาดริดจากนั้นพวกเขาก็พลาดได้ตัวมอยเซ่ไกเซโดและลาเวียแล้วล่าสุดก็มาพลาดนักเตะรายนี้อีก ไม่งั้นแจ้งเกิดได้แน่อดีตแข้งชี้ลาเวียตัดสินใจผิดที่ไม่ย้ายมาหงแดง ทีโอวาคอบนะครับอดีตแข้งดังทีมชาติอังกฤษมองว่าโรมิโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมตัดสินใจผิดพลาดที่เลือกปฏิเสธการย้ายไปลิเวอร์พูลเพื่อไปอยู่กับเชลซีเมื่อซัมเมอร์ก่อนเพราะเขามองว่าที่แอนฟิลด์เหมาะจะเป็นที่ที่ทำให้เขาได้แจ้งเกิดเต็มตัวโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ซึ่งเนื่องจากลิเวอร์พูลนะครับแสดงเจตจำนงชัดเจนว่าพวกเขาต้องการกองกลางตัวรับมาเสริมทัพซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตามหามาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนโดยลาเวียเคยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องการดึงตัวมาเสริมทัพในตำแหน่งดังกล่าวแต่ณเวลานั้นเจ้าตัวเลือกที่จะย้ายไปเชลซีแทนทำเอาแฟนบอลหงแดงผิดหวังไม่น้อย จากสถานการณ์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะลิเวอร์พูลเองก็ยังตามหานักเตะในตำแหน่งนี้อยู่ทำให้วอลคอตมองว่าตอนนั้นลาเวียเลือกไปลิเวอร์พูลป่านนี้คงได้รับการผลักดันอย่างเต็มตัวในฐานะนักเตะคนสำคัญของหงแดงไปแล้ว ผมจำได้ว่าตอนนั้นมีการพูดคุยว่าเขาจะย้ายไปเชลซีหรือลิเวอร์พูลและในฐานะนักฟุตบอลผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะเป็นสโมสรที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขาในตอนนี้ กองกลางของพวกเขากำลังถูกสร้างขึ้นใหม่และมันก็มีตำแหน่งเหมาะสมกับเขาที่กำลังว่างอยู่อดีตแข้งอาร์เซนอลแสดงความคิดเห็น ผมแค่รู้สึกว่าลิเวอร์พูลจะเป็นสโมสรสมบูรณ์แบบสำหรับเขามากๆในอาชีพการทำงานของเขาหากเขาจะยกระดับตัวเองตอนนี้เขาเป็นนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์มีความสามารถผมเห็นเขาทำแบบนั้นมาทุกๆสัปดาห์สมัยที่ค้าแข่งกับเซาท์แฮมป์ตันเขาฝึกซ้อมอย่างเต็มที่บางทีอาจจะฝึกซ้อมมากเกินไปด้วยซ้ำและเห็นได้ชัดเจนว่ามันทำให้ร่างกายของเขามีปัญหาซึ่งมันทำให้เขาพลาดการลงสนามมาตลอดซีซั่นที่แล้ว ทั้งนี้ลาเวียนะครับเพิ่งให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับทางดีแอตแลนติกโดยยืนว่าเขาตัดสินใจไม่ผิดที่เมินการย้ายทีมไปสู่ลิเวอร์พูลเพื่อเลือกย้ายไปซบเชลซีแม้จะได้ลงเล่นแค่นัดเดียวเท่านั้นในฤดูกาลที่ผ่านมาเพราะเจออาการบาดเจ็บเล่นงานตั้งแต่ต้นฤดูกาล ด่วน บาร์เซโลนากำลังพยายามอย่างหนักเพื่อคว้าตัวลุยดิอาร์ตโดยเดโก้ให้ความสำคัญกับลุยดิอาร์ตเป็นอันดับแรกในตอนนี้ บาร์ซ่าเล็งคว้าดิอาร์ตเสริมแกร่งโดยเดโก้หนุนเต็มที่แต่ติดปัญหาค่าตัวและลงทะเบียนนักเตะ เจ้าประตูบาร์เซโลนานะฮะกำลังมองหาปีกคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมโดยมีหลุยส์ดิอาร์ตปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลเป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่งในขณะนี้ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากเดโก้ ผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนา อย่างไรก็ตามอุปสรรคสำคัญในดีลนี้ก็คือค่าตัวที่ทางลิเวอร์พูลนั้นเรียกร้องสูงถึงหกสิบล้านยูโรถึงแม้หงแดงจะพร้อมปล่อยหลุยส์ดิอาร์ตหากได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจแต่ด้วยสถานการณ์การเงินที่ยังไม่สู้ดีนักของบาร์ซ่าทำให้การจ่ายเงินก้อนโตเช่นนี้อาจเป็นเรื่องยากนอกจากนี้แล้วครับบาร์เซโลนายังประสบปัญหาในการลงทะเบียนนักเตะใหม่เนื่องจากติดกฎควบคุมการเงินของลาลีกาซึ่งทำให้พวกเขาไม่สามารถส่งนักเตะใหม่ลงสนามได้ไม่ว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงการซื้อขายได้แล้วก็ตามดังนั้นไม่ว่าเดโก้จะต้องการตัวดิอาร์ตมากแค่ไหน ลิเวอร์พูลก็พร้อมจะปล่อยหากได้ราคาที่ต้องการแต่ดีลนี้ยังไม่มีความแน่นอนสูงและต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าบาร์เซโลนาจะมาไม้ไหนและจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆและค้าตัวลุยดิอาซมาร่วมทีมได้สำเร็จหรือไม่ ด่วนคาดว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอให้กับทางมิเกลปินโยเอเย่นต์ส่วนตัวของกอนซาโล อิกนาซิโอซึ่งขณะนี้อยู่ในประเทศอังกฤษลิเวอร์พูลครับทีมดังจากพรีเมียร์อังกฤษกำลังเดินหน้าอย่างเต็มกำลังในการคว้าตัวกอนซาโล อิกนาซิโอกองหลังดาวรุ่งจากโปรตุเกสและสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ ล่าสุดมีรายงานมาว่ามิเกลปินโยเอเย่นต์ของอิกนาซิโอได้เดินทางมาที่ประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยคาดการณ์ว่าจะมีการพูดคุยเจรจาข้อตกลงกับทางลิเวอร์พูลในเร็วนี้ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่ามิเกลปินโตนั้นเป็นเอเย่นต์ของบรูโน่เฟอร์นันด์สอีกด้วยนะครับซึ่งเขาเดินทางมาเพื่อเจรจาสัญญากับฉบับใหม่กับทางแมนยูด้วยนะฮะลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็เลยจะเข้าไปคุยในดีลของอิกนาซิโอด้วยเลยนะฮะก่อนหน้านี้มีการว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอแรกจำนวนเงิน ยี่สิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนแต่ทางสโมสรดังจากโปรตุเกสต้องการค่าตัวอิกนาซิโอที่ไม่ต่ำกว่า สามสิบแปด ล้านปอนด์การมาถึงของเอเย่นต์นักเตะในครั้งนี้ทำให้แฟนๆหงส์แดงต่างตั้งความหวังว่าการเจรจาจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและอิกนาซิโอจะกลายเป็นนักเตะใหม่รายแรกของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ได้หรือไม่ อิกนาซิโอในวัย ยี่สิบสอง ปีที่เป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งของยุโรปนะครับโดยเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับสปอร์ติ้งลิสบอนในฤดูกาลที่ผ่านมาจนมีชื่อติดทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่ไปแล้วเชื่อว่าการย้ายทีมครั้งนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงอิกนาซิโอจะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีและจะเป็นกำลังสำคัญของทีมในการไล่ล่าแชมป์ในฤดูกาลหน้า ก็เรียกได้ว่าเอเย่นต์ของ ทางด้านอิกนาซิโอนะครับที่มีชื่อว่ามิเกลปินโยก็เป็นเอเย่นต์ของบรูโน่เฟอร์นันด์สด้วยนะครับการมาอังกฤษครั้งนี้นะฮะไม่ได้มาเจรจากับลิเวอร์พูลโดยตรงนะครับแต่มาเจรจาเรื่องการต่อสัญญาชุดใหม่ของบรูโน่เฟอร์นันด์สซึ่งเสร็จสิ้นไปแล้วลิเวอร์พูลของพวกเราก็เลยถือโอกาสนี้เข้าไปเจรจานะครับ ในการต่อรองราคาและก็ข้อเสนอต่างๆนะครับก็มาดอดูกันว่าจะคืบหน้าไปในทิศทางใด นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบห้า สิงหาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ